ครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันนี้จะส่งคราดติดผานพวนรถไถแล้วก็ติดโรตารี่รถไถครับขอบคุณลูกค้าครับแล้วก็คุณฉลองนะครับอยู่ที่บ้าน โพนดวนนะครับตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็เดินทางจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับไปที่ร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยนะครับแล้วก็มาที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ อีกอีกร้อยเอ็ดอีกท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ พนมไพรนะครับไปเกษตรวิสัยแล้วก็มาพนมไพรนะครับอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดแล้วก็เดินทางต่อมาที่อำเภอวังหินศรีสะเกษนะครับวันนี้จัดส่งลูกค้าสามท่านนะครับขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับของคุณฉลองนะครับเป็นรถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับโครงผานที่ลูกค้าใช้นะครับ ดี เอช สองสองหก อี นะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับลูกค้าดูดูมาจากช่องในตตนะครับในตตของทางอู่นะครับขอบคุณมากนะครับตอนแรกลูกค้าคิดว่าเออหลอกหรือเปล่าจะมาส่งหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็คือ สินค้าทางร้านจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่นะครับถ้าผมมีเวลามาส่งผมก็จะมาส่งแล้วก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงทางร้านก็คือเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่ครับวันนี้ ลูกค้าจัดเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ติดผานหนึ่งตัวแล้วก็ เป็นติดโรตารี่นู่นเห็นไหมครับติดโรตารี่ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูติดโรตารี่เดี๋ยวตอนนี้ดูติดผานก่อนนะครับว่าการติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับสำหรับผานหกนะครับผานห้าผมจังหวัด ร้อยเอ็ดมาแล้วนะครับล็อตล็อตนี้ก็จะมาดูผานหกนะครับว่าต้องย้ายราวขาเขี่ยตรงไหนนะครับสำหรับตัวนี้ผานก็จะเป็น ดี เอช สองสองหก อี นะครับ Heavy Plus นะครับใบยี่สิบสองนิ้วหกใบนะครับตัวนี้อ่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับราวขาเขี่ยดินตัวนี้นะครับนี่ อ่าที่ต้องได้ย้ายนะครับเห็นไหมครับปกติดูรอยเดิมครับนี่รอยเดิมจะอยู่ด้านด้านบนครับเหล็กตัวนี้ครับคานเหล็กตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับอ่าตำแหน่งน็อตก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับถอดออกสามตัว อ่าถอดตัวหนึ่งนะครับถอดตัวนี้ออกนะไม่ใช่ตัวนี้นะ อ่าถอดตัวนี้ออกหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ ตัวนี้ออกสองนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ออกสามนะครับแล้วก็ยกเหล็กตัวนี้ครับ อ่าปกติมันอยู่ข้างบนเห็นรอยไหมครับนี่ยกยกแล้วก็ลงข้างล่างแล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้เหมือนเดิมครับนี่ ใส่ร้อยน็อตขึ้นมาขันบีบไว้ครับนี่หนึ่งจุด ที่เราถอดออก สองจุดนะครับแล้วก็สามจุดนะครับจะเห็นได้ว่า พอเราขยับย้ายปุ๊บหัวน็อตที่จะมาติดกับขาคาดเห็นไหมครับนี่ จะมาอยู่ด้านล่างแล้วคราวนี้นะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยระยะมันต่ำลงแค่นิดหน่อยนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานเราก็ตั้งให้เหมือนเดิมครับนี่ตั้งให้มันห่างจากผานแซะดินได้เหมือนเดิมนะครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับ นี่ ตั้งให้มันห่างจากผาน อ่านิดอ่านิดหน่อยครับเห็นไหมครับนี่ มันก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับนะครับ อ่าส่วนการติดตั้งเราก็ใส่ประกับล็อกด้านล่างเลยนี่ครับไม่ต้องเชื่อมนะไม่ต้องเชื่อมหรือเจาะรูเห็นไหมครับประกับล็อกใส่กับสันครับร้อยน็อตขึ้นมา ด้านบนก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับขันตัวแรกให้แน่นตัวที่สองตามลงไปครับนี่ อ่าส่วนระยะนะครับให้ดูนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนี่ครับ อยู่ในแนวล้อรถขอบยางล้อรถด้านนอก นะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับติดตั้งด้านหลังก็เหมือนกันครับร้อยน็อตขึ้นมา นี่ครับขันบีบด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับการติด คาดติดผานนะครับ แอล สี่สิบ ผานหกแต่ถ้าเป็นผานห้านะเราไม่ต้องไปย้ายราวตัวนี้เลยก็คือสามารถยกขึ้นแล้วก็ติดได้เลยนะครับมันจะไม่ติดหัวน็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าได้รถเป็นมือสองมานะครับเพิ่งออกได้หนึ่งเดือนนะครับผานเวทขี้เมาหมดแล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะส่วนตัว ผานราวผานจานผานก็เริ่มจะหมดแล้วหมดแล้วแหละนะครับเพราะว่าแตกบินไปแล้วนี่ ถ้าไถแต่ของตัวเองก็ได้อยู่นะครับถ้ารับจ้างก็คือจะไม่เหมาะสมเพราะว่ามันจะไถไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตัวผานมันสั้นแล้วนะครับมันมันเล็กแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับส่วนการใช้งานก็ติดเสร็จแล้วค่อยดึงลงนะครับนี่การใช้งานก็ดึงลงด้านล่างแบบนี้ครับ อ่าจะเห็นได้ว่าคาดของเรา ตัวฟันจะงอแบบนี้ครับ งอเพื่ออะไรเพื่อว่าอาจะไม่ให้การที่เรางอฟันเนี่ยก็คือ เวลาเราวางผานไถลงน้ำหนักผาน มันจะไม่ได้มาอยู่ที่คาดนะครับเพราะว่าคาดมันนอนกับพื้นเห็นไหมครับ มันสามารถนอนกับพื้นมันสามารถยกขึ้นเองได้ นะครับอ่าเดี๋ยวช่างวางลงครับ ครับขอบคุณ ลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจเห็นไหมครับวางลงปุ๊บเห็นไหมครับน้ำหนักผานมันจะไม่ได้มาอยู่ที่คาดแล้วคราวนี้มันจะทำให้ขาของคาดใช้งานได้ยาวนานขึ้นตัวนี้เราก็ออกแบบมา จากอู่ช่างเอ็มโดยเฉพาะนะครับเราคำนึงถึงขาการใช้งานเนี่ยว่าเวลาเราวางลงถ้าคาดมันทิ่มดินเลยเนี่ยมันจะส่งผลเสียทำให้ ตัวขาที่เราซับมาเนี่ยเสียศูนย์อ่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งให้ช่าง อ่าเดี๋ยวให้ช่างยกผานไถขึ้นนะครับอ่าสำหรับคาดจากทางอู่นะครับสไตล์จะไม่เหมือนอ่าอู่อื่นนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่าเรา setting คาดยังไงนะครับนี่เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าเอาให้ดูจากแนวคาดเนาะอ่าแนวปลายคาดฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะเห็นไหมครับจะเสมอกับตัวผานเลยนะครับจะไม่ได้ห้อยลงข้างล่างนะครับถ้าห้อยลงข้างล่างแน่นอนครับกินน้ำมันรถนะครับหนักรถนะครับเพราะมันกดเยอะเกินไปตัวนี้ก็คือเรา setting ให้เห็นไหมครับจะอยู่ในแนวผานเลยถ้าผานไม่กินดินคาดก็จะไม่กดนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องคำนวณถึงคำนึงถึงนะครับตัวนี้ไม่ให้มันหนักรถนะครับคาดจากทางอู่ก็คือตรงรุ่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับติดผานพวนนะครับจะเห็นได้ว่าวางลงปุ๊บมันก็จะนอนกับพื้นนะครับน้ำหนักผานไอ้ที่เรางองอฟันเนี่ยไม่ให้น้ำหนักผานมันมาอยู่ที่คราดทั้งหมด นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนขาเราก็ดามให้ซับให้ดามให้แบบนี้ครับเวลาถอยชนกระแทกจะรู้ดีครับว่าคนใช้คาดเนี่ยถ้าขาใดขาหนึ่งมันยุบก่อนแน่นอนครับเสียศูนย์ทันทีแต่ตัวนี้เราซับให้เห็นไหมครับ อ่าถ้าเราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นแบบนี้ครับ พับขึ้นแบบนี้เนี่ยครับ อ่าก็ไถปกติได้เลย นะครับ นี่ก็ยกขึ้นจะอยู่ประมาณนี้ระยะห่างที่ห่างจากกล่องเครื่องมือนี่ ห่างจากไฟท้ายมาเยอะครับจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับนี่ ประมาณนี้เลยคาดจากอู่ช่างเอ็มครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับสำหรับติดผานพวนนะครับเดี๋ยวติดโรตารี่ผมพาไปดู อ่าตอนนี้ติดโรตารี่ลูกค้าก็ สั่งเป็นแพ็คคู่ขอบคุณมากที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างครับ ตัวนี้โรตารี่ตาช้าง โครงสร้างจะไม่เหมือนกันนะครับ โครงสร้างจะไม่เหมือนกันถ้าติดโรตารี่ฟันก็จะตรงอ่าแล้วเราก็คำนวณน้ำหนักให้เพราะว่าโรตารี่เนี่ยปั่นดินละเอียดอยู่แล้วครับอ่าที่มาติดที่มาติดค่านี่เพราะอะไรหนึ่งช่วยปรับระดับพื้นที่ดินให้เรียบไม่ให้มีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ เวลาเราหว่านข้าวนาแห้งเนี่ยถ้าดินแน่นข้าวจะเกิดดีทำไมผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าดูจากรอยล้อรถที่เหยียบนะครับ รอยล้อรถที่เหยียบดินแน่นข้าวเกิดก่อนนะครับสังเกตก็เหมือนกับตัวนี้แหละครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ดินแน่นข้าวเกิดก่อนนะครับสไตล์ของทางร้านก็จะตรงรุ่นครับมาถึงติดตั้งได้เลยมีเพจล็อกนะครับนี่เราจะไม่ได้ไปยึดกับตัว เหล็กตัวนี้นะครับ ไม่ได้ยึดกับเหล็กตัวนี้นะเพราะว่าบางครับบางบางมากถ้าใช้งานไปนานๆตัวนี้อาจจะทะลุเสียหายของลูกค้าอีกนะครับการจับยึดของเราก็คือจับยึดตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจะมีน็อตอยู่สองฝั่งซ้ายขวา นี่น็อตเดิมนะถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาเพจลงไปสวมครับตำแหน่งยึดคาดก็อยู่ด้านบนนะครับในส่วนของแขนกลางนะครับแขนกลางตัวนี้สามารถปรับคาดได้นะครับทำไมเราต้องติดแขนกลางมาให้เพราะว่า ระยะการลงของคาด มันจะแม่นยำขึ้นนะครับการลงของคาดแม่นยำนะครับ ทุกขั้นตอนที่ลูกค้าวางโรตารี่ลงหาพื้นนะครับตัวแขนกลางจะเป็นตัวควบคุมคาดให้ลงสม่ำเสมอนะครับดินมันจะเท่ากันดีนะครับเพราะว่าเราเอาตัวแขนกลางเนี่ยมาควบคุมตัวคาดนะครับถ้าตัวแขนกลางเนี่ยคลายออกไปเยอะ คาดมันก็จะลงหาพื้นเยอะนะครับไอ้ตัวนี้ก็คืออ่าสามารถปรับได้ที่หน้างานเลยนะครับถ้าคาดมันลงเยอะเราก็ ขันแขนกลางครับดึงเพจขึ้นมานะครับคาดมันก็จะขึ้นมาตามตัวนี้จะไม่หนักรถนะครับไม่หนักรถการใช้งานเสถียรดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับบูทแล้วก็มีเปลี่ยนให้เลยนะครับนี่จะเปลี่ยนบูทตรงนี้เอาของเดิมออกเราก็มีบูทมีตัวเพจอะไรมาให้เรียบร้อยขันแค่น็อตอ่าตรงนี้ครับนี่สี่ตัวก็คือล็อกได้เลย นะครับไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องเชื่อมอะไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็มีปีกให้นะครับนี่ ปีกก็สามารถพับได้เห็นไหมครับปีกจะอยู่ในฝาโรตารี่เลยนะครับนี่ สามารถพับได้กางได้สาม step ครับตัวปีกช่วยเก็บรอยต่อครับเวลาเราวนหัวงานนะครับจะเห็นว่าเป็นสันเป็นคูตัวนี้ก็มาช่วยลดปัญหาให้ใช้งานดีตอบโจทย์นะครับตัวนี้น้ำหนักก็กระทัดรัดนะครับรูปทรงก็กระทัดรัดนะครับทำให้ตรงตัวรุ่นนะครับนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับสวยงามแน่นอนสำหรับคราดติดโรตารี่อู่ช่างเอ็มนะครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้า ที่ไว้วางใจใครที่อยากรู้ราคานะครับรุ่นไหนรุ่นไหนโทรมาสอบถามได้นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นราคาไม่เหมือนกันนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยครับอู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับจำหน่ายคราดติดผานพรวนติดโรตารี่รถไถนะครับสินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่ครับขอบคุณครับ